คอลัมน์ คิดเหนือกระแส สี่กลุ่มชั่วน่ากลัวเป็นนักหนา กลุ่มที่ห้ายิ่งน่าสยอง ณ เวลานี้หลายคนมองประเทศไทยด้วยความห่วงใยว่าประเทศไทยของเราที่เป็นที่ชื่นชมของชาวโลก ทั้งการลงทุน การทำมาค้าขาย การเข้ามาพำนักยามชรา และการมาท่องเที่ยว กำลังตกอยู่ในสภาพที่อาจจะพังพินาศหรือล่มค่ะ หรือล่มสลายโดยมีนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าสถานการณ์อันชั่วร้ายที่กำลังเกิดกับประเทศไทยในยามนี้ เป็นเพราะมีการรวมตัวของสี่พลังชั่วร้าย แต่วันนี้ขอเพิ่มพลังชั่วที่ห้าอีกหนึ่งพลัง เพราะพลังที่ห้านี้มีความเชี่ยวชาญด้านเนื้อหาและการนำเสนอ และยังมีสถานะที่ทำให้ผู้คนเชื่อถือความคิดเห็นและการชี้นำต่างๆได้ดีกว่าสี่พลังชั่วที่กล่าวขานกัน แต่หากไม่มีใครทำอะไรเขาเลย เราจะได้เห็นว่าการทำลายล้างประเทศชาติไทยของเราก็จะบรรลุเป้าหมายที่พวกเขาต้องการ พวกเขาอาจจะได้สิ่งที่เขาต้องการ แต่พวกเราที่ไม่ได้เป็นแนวร่วมของเขาก็ต้องพบกับความหายนะกันทุกคน เรามาดูกันว่าสี่กลุ่มคนชั่วเป็นใคร และเขาทำอะไรกับบ้านเมืองของเรา และกลุ่มที่ห้าที่น่ากลัวเขาเป็นใคร และความคิดความอ่านของเขา การชี้นำของพวกเขานั้นทรงพลังเพียงใดสร้างจิตวิทยาหมู่ให้เกิดการยอมรับนักการเมืองชั่วร้ายที่สวมวิญญาณซาตานอำมหิตในการทำลายประเทศชาติได้อย่างไร กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มของนักการเมืองที่ชั่วร้ายบางคน นักการเมืองชั่วพวกนี้ไม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองเพื่อประเทศชาติและประชาชน พวกเขาเข้ามาทำงานการเมืองเพื่อแสวงหาอำนาจ เพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่สนใจความเสียหายของส่วนรวม เขาสนใจแต่ผลประโยชน์ที่เขาจะได้ เขาไม่สนใจว่าประเทศชาติจะเสียหายอย่างไรและเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของพวกเขา สิ่งที่เราได้เห็นคือการประพฤติผิด คิดไม่ชอบ ทุจริตโกงกิน ไม่สนใจกฎหมาย ใช้อำนาจเงินและอำนาจรัฐจ้างข้าราชการ ให้เป็นผีโม่แป้ง หรือเป็นฝีพายที่ยอมพายเรือให้โจรนั่งด้วยความโลภ แม้ตนเองไม่ได้อยู่ในอำนาจก็จะมีตัวแทนสืบทอดการทำชั่ว พวกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ไม่ว่าการโกหก บิดเบือน หลอกลวง ทำผิดกฎหมาย ผิดหลักจริยธรรม เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ตามที่พวกเขาต้องการ กลุ่มที่สองคือข้าราชการบางคนที่ทำตัวชั่วร้าย พวกเขายินดีเป็นตัวชั่ว เป็นกำลังหลักในการเปิดประตูให้นักการเมืองชั่ว สามารถโกงกินได้สำเร็จ ชี้ช่องในการโกง ชี้ช่องโหว่ของกฎหมายและระเบียบต่างๆ เป็นทั้งตัวตั้งและเป็นผู้สนับสนุน เป็นแนวร่วมในการโกงกิน พวกเขายินดีร่วมมือกับนักการเมืองชั่ว เพื่อตำแหน่งบ้าง เพื่อส่วนแบ่งของเงินที่โกงกินอย่างแนบแน่น บางคนก็ใช้ตำแหน่งกดขี่ขูดรีดประชาชน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของประชาชน เพื่อนำเอาผลประโยชน์นั้นส่งเป็นส่วยให้แก่นักการเมืองชั่วในกลุ่มแรก ข้าราชการชั่วเหล่านี้จึงถูกขนานนามว่าเป็นผีรับจ้างโม่แป้ง หรือบางทีก็ถูกประณามว่าเป็นคนที่พายเรือให้โจรนั่ง เมื่อส่งโจรถึงฝั่งที่โจรต้องการก็ได้รับค่าแรงเป็นจำนวนที่มากกว่าเงินเดือนประจำที่ได้รับหลายเท่าข้าราชการชั่วๆแบบนี้มีทุกระดับทั้งระดับประเทศ ระดับภูมิภาค และระดับท้องถิ่น พวกเขาไม่มีความละอายที่จะทำชั่ว ข้าราชการชั่วอย่างที่ว่ามานี้มีอยู่ในทุกหมู่เหล่า กลุ่มที่สามก็คือประชาชนชั่ว เป็นพวกที่เสพติดผลประโยชน์จากโครงการประชานิยม ด้วยความเห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้แทนโดยพิจารณาผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับจากโครงการประชานิยม โดยไม่คำนึงว่านักการเมืองที่เอาผลประโยชน์มาให้นั้น เป็นคนดีหรือคนชั่ว เงินที่เขานำมาแจกของที่เขานำมาให้นั้น เขาได้แต่ใดมา ในการดำเนินโครงการดังกล่าวนั้น จะสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติหรือไม่คนพวกนี้ไม่เคยมองไปไกลกว่าผลประโยชน์ของตนเอง เรื่องประเทศชาติไม่ต้องพูดถึง มันไม่อยู่ในความคิดคำนึงของเขาแม้แต่น้อย พวกเขาต้องการให้นักการเมืองชั่วๆที่มีเงิน มีของมาแจกได้เป็นรัฐบาลตลอดไป เพื่อให้พวกเขาได้ประโยชน์ต่อไป เขาไม่มีวิสัยทัศน์เพียงพอที่จะมองว่าการกระทำของนักการเมืองชั่วๆนั้น จะนำพาประเทศไทยเราหายนะในอนาคตได้อย่างไรพวกเขามีพฤติกรรมที่พูดกันหยาบๆว่าชอบของแจกชอบแดกของฟรีไม่สนใจพัฒนาศักยภาพของตนเอง ประชาชนเช่นนี้นักการเมืองชั่วๆหลอกได้ง่ายด้วยโครงการประชานิยม พวกเขาทำตัวเป็นรั้วทองแดงกำแพงหลักปกป้องนักการเมืองชั่วๆให้ได้เป็นรัฐบาลตลอดไป ถือหลักโกงไม่ว่าถ้ามีของแจกไม่สนใจ คนที่มีเงินมีของมาแจกนั้นจะชั่วร้ายอย่างไร เข้าข่ายถึงร้ายก็รัก อะไรทำนองนั้นผลประโยชน์ได้ทำให้พวกเขามองไม่เห็นหายนะที่จะเกิดกับประเทศชาติ จากการกระทำของนักการเมืองและข้าราชการชั่ว ที่น่าตกใจก็คือประชาชนที่คิดชั่วๆ เพราะความเห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัวเช่นนี้มีจำนวนมากพอที่จะให้นักการเมืองชั่วชนะการเลือกตั้งได้ตลอดไป คนดีเขาไม่สนใจ เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่จะได้รับแจกเท่านั้น กลุ่มที่สี่คือสื่อมวลชนชั่วที่ละทิ้งอุดมการณ์ของความเป็นสื่อไร้จรรยาบรรณในการทำงานเข้าข้างนักการเมืองชั่วทำลายนักการเมืองดีเพื่อผลประโยชน์ทั้งในรูปแบบของการอุปถัมภ์องค์กรหรือการได้รับผลประโยชน์ส่วนตนอวยนักการเมืองชั่วปกปิดการทำผิดคิดชั่วให้พื้นที่และเวลาข่าวให้นักการเมืองชั่วที่หยิบยื่นผลประโยชน์ให้ไม่ซื่อสัตย์ต่อจรรยาบรรณของวิชาชีพสื่อมวลชนชั่วเหล่านี้ไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนไม่ได้ทำตัวเป็นหมาเฝ้าบ้านที่ดีแต่จะทำงานเพื่อชื่อเสียงบ้างเพื่อรายได้บ้างโดยไม่คำนึงว่าการทำงานสื่อของตนนั้นส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านทัศนคติจิตวิทยาสังคมและพฤติกรรมทางสังคมที่เลวร้ายอย่างไรพวกเขาพร้อมที่จะทำหน้าที่สื่อมวลชนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนและองค์กรของพวกเขามากกว่าการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาตินักวิเคราะห์หลายคนมองว่าประเทศไทยตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้เพราะสื่อมวลชนบางคนที่ชั่วร้าย กลุ่มที่ห้าก็คือกลุ่มนักวิชาการที่หิวตำแหน่งอยากได้ตำแหน่งทางการเมืองอยากเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีอยากเป็นกรรมการรัฐวิสาหกิจพวกนี้จะทำหน้าที่เป็นทนายหน้าหอใช้เนื้อหาสาระทางวิชาการอธิบายการกระทำของนักการเมืองชั่วๆพูดขาวให้เป็นดำพูดดำให้เป็นขาวการที่พวกเขาเป็นนักวิชาการมีตำแหน่งทางวิชาการเป็นศาสตราจารย์บ้างรองศาสตราจารย์บ้างมีคุณวุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอกทำให้คำพูดของเขาคำอธิบายของเขาน่าเชื่อถือนักการเมืองชั่วๆจึงมีความพอใจนักวิชาการเหล่านี้มอบตำแหน่งทางการเมืองให้ตามที่พวกเขาต้องการ ความชั่วร้ายของคนห้ากลุ่มดังกล่าวข้างต้น ส่งผลให้ประเทศไทยเราตกอยู่ในสภาพที่น่าเป็นห่วง เพราะเมื่อถึงวันที่เราพังพินาศ ผลกระทบจะเกิดกับผู้คนทุกคนในประเทศ ไม่ได้เกิดขึ้นกับประชาชนที่ลงคะแนนเลือกนักการเมืองชั่วๆเหล่านั้นเท่านั้น และคนที่เลือกนักการเมืองชั่วเข้ามาโกงกินบ้านเมือง ก็คงรับผิดชอบอะไรไม่ได้ แก้ไขอะไรไม่ได้ พวกเราที่ไม่ได้เลือกนักการเมืองชั่วเหล่านั้น ไม่ได้ชื่นชมสื่อชั่วๆเหล่านั้น ไม่ได้เชื่อถือนักวิชาการเหล่านั้น ก็พลอยซวยไปด้วย เราอยู่กันแบบนี้โดยไม่คิดแก้ไขอะไรเลยหรือ ทำไมคนไทยจึงมีความอดทนกับความชั่วได้สูงมากขนาดนี้ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาสินะ ถ้ายังเป็นคนไทยเฉยกันแบบนี้ ก็คงได้หลั่งน้ำตากันในไม่ช้านี้นะคะ